ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับมาดูรถเข็นใหม่กันต่อนะวันนี้มาอยู่ที่บ้านโพขวัญนะ นี่นะอยู่ที่บ้านโพขวัญวันนี้ลุงน้อยก็มานะ รถเพิ่งลงได้นะ รถเพิ่งลงได้ก็มาเริ่มขุดนะอันนี้ขุดก็ ไม่เสร็จนะก็เหลืออีก จะไม่ถึงครึ่งดีนะทุกคนนะเนี่ย นี่ก็หัวก็มีใหญ่มั่งเล็กมั่งนะ เนี่ย แต่ไม่ดกนะเพราะว่าช่วงปลูกก็เจอแรงพอดีนะ แต่ก็หัวพญาได้เลยเดี๋ยวลุงน้อยจะพาไปดูนะนี่นะหัว น่าจะเป็นพันธุ์นี้แบบนะทุกคนนะเมื่อกี้ลุงน้อยก็ลืมถามเจ้าของว่าพันธุ์อะไรนะนี่นะ พาดูหัวใหญ่ๆนะนี่ หัวเป้งนะ นี่นะ ใหญ่ๆทุกคนนะ ดกนะ แต่ก็ว่า จะดกอย่างนี้ไม่ทุกกกนะ แต่ก็ใช้ได้เนี่ยหัวเป้งๆเนี่ย อยู่กับทีมงานคุณนิรันดร์ครับวันนี้ คุณนิรันดร์บ้านบ่อถ้ำนะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเปิดแต่อากาศครึ้มนะวันนี้ที่ลุงน้อยมาถ่ายก็อากาศครึ้ม แต่ไม่รู้ว่าจะลงมาอีกเมื่อไหร่นะฝน จะลงมาก็ต้องหยุดขุดก่อน แต่ช่วงนี้อากาศเปิดงี้ก็จะเริ่มมีงาน ขุดนะเข้ามาเรื่อยๆ แล้ววันนี้มาด้วยกัน6 คันนะ อันนี้ก็เป็น ZT นะ ZT 155นู้น ZT จะอยู่คู่กันเลยนะหน้าริมนี้ก็นู้นนะ โน่นก็อีกคันนึงนู่นก็ ZT นี่ก็ ZT อยู่คู่กันเลย นี่ยันมานะทุกคนนะยันมา ตัวใหม่นะ150อยู่กลางนะ หน้าริมนู่นหัวสวยนะทุกคนนะนู่นนะหน้านู่นหัวสวยมาช่วงนี้ก็ จะเป็นฝอยมั่งแล้วก็ไฟ
ดับดับ
ทางในนู่นก็สวยนะทุกคนนะนู่นนะทางในก็สวย
ดับแล้วก็ดับมึงดิ บอกให้ดับไปแทนกูหน่อยเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มขยับกันแล้วนะ วันนี้ก็ทำแบบไม่ร้อนนะทุกคนนะเพราะอากาศครึ้มแต่ไม่รู้ว่าฝนจะลงมาอีกหรือเปล่า หัวเพาะนะทุกคนคันนี้ เสียงท่อกระเพาะ เนี่ยท่อช่างน็อตนี่ เสียงเพาะจริงนะ โอ้โห เสียงหอบเพาะเลย กองชุบเลดนะทุกคนนะกองชุบเลด160ก็กำลังฟันกันอยู่นะทุกคนนะฟันกัน เขาโยนขึ้นให้ได้เยอะก่อนแล้วก็ช่วยกันฟัน ก็มีอยู่แต่ทีนะคันนู้นก็จะไปไวหน่อยนะนู้นนะ คัน ริมนู้นนะ อันนู้นถ้าเป็นท่อเดิมๆก็จะเสียงออกนิ่มๆนะทุกคนนะเนี่ยนะท่อเดิมพอเป็นท่อยันมาเดิมนะเขาก็จะเสียงอย่างนี้ เสียงนิ่มๆ แต่ลุงน้อยชอบนะท่ออย่างเงี้ยนะท่อของช่างน็อต ลุงน้อยก็ มีอยู่2ลูกนะสองนี่เลยนะตรงนี้มี2ลูกแล้วก็มีอยู่อีก2อันนั้นก็ขายไปแล้วนะ นะทุกคนมาช่วงนี้ก็หัวดีหัวจะดีเป็นช่วงๆนะนี่นะหัวก็จะป้อมๆใหญ่ๆ เนี่ยนะหัวจะป้อมๆใหญ่ๆก็จะเป็นช่วงๆบางที่ก็หัวยาวบางที่ก็หัวป้อมนะช่วงนี้จะเป็นหัวป้อม จะเกี่ยวกับดินแน่นได้ยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยนะหัวจะป้อมเหมือนมันแก้วนะเนี่ยหัวป้อมเหมือนมันแก้วเลยก็ใหญ่นะป้อมอันๆเนี่ยนะ มันก็ป้อมอันเนี่ย เริ่มนะบางที่ก็ใส่จะน้ำนั่นก็เขาก็มีเน่ามั่ง ตัวก็ขยับกันมาเรื่อยๆนะ ก็จะแต่ละหน้านี่ก็ มาช่วงนี้ก็ จะหัวน้อยนะตัวนะเนี่ยแล้วก็ไปช่วงขึ้นโนนเนินข้างหน้านู่นก็จะหัวดีหน่อยเห็นหัวนะเห็นหัวก็โลช่วงนี้ก็หัวดีนะตัวนะเนี่ย ตรงเนี้ยฝากกันเนี้ย เนี่ยหน้าของ เจ้ามอสเครื่อง160อันเนี้ยนะ110สาลี่ใหญ่ๆนะอันนี้น่าจะ หัวใหญ่แต่ก็จะป้อมหัวไม่ยาวนะเนี่ย แล้วก็เหลืออีกหลายแถวเหมือนกันนะทุกคนนะนู่นนะถึงป่าอ้อยอ่ะ เนี่ยหอบเพาะนะ คันนี้ก็น่าจะเป็นกระทะนี่น่าจะขอบ15เนาะขอบ15แล้วก็ยางก็750เมื่อกี้ก็ลองคุยกับเขาดูเขาว่า นู่นนะอย่างคันนู้นคันใหญ่นู่นใหญ่นู่นก็เป็น825เนาะยาง ขอบ จะเป็นขอบ16นี่คันนี้ก็นู่นนะคันนู้นก็825แล้วก็คันนู้นก็น่าจะเป็น750 750ถ้ายางใหญ่ก็ภาษีรับน้ำหนักเขาก็จะดีกว่านะ วิ่งไกลๆก็ไม่ต้องกลัวยางร้อนยางอะไรนะ พอเขาวิ่งกันถ้าเกิดหนักๆก็ หลัก มี5 ตันครึ่ง5 ตันขึ้นไป5 ตัน6 ตัน มันแล้วแต่จังหวะนะว่า ถ้ามันแปลงไหนหัวดีก็อัดได้เยอะ คือขุดหน้านึงเขาก็จะพยายามอัด ให้เต็มเที่ยวนะอัดให้หมดนะเนี่ยอย่างขุดอย่างเงี้ยเขาก็จะอัดให้หมดเลยนอกจากว่าถ้าดินเละจริงๆออกไม่ไหว เขาก็ต้องเอาไปก่อนเที่ยวนึง แล้วก็ ย้อนกลับมาเอาถ้าวันนั้นมาไม่ทันเขาก็มาในวันรุ่งขึ้น แล้วก็มาขุดเสริมอีก สงสัยจะลงแค่เม็ดปิ๊บๆนะเมื่อกี้ก็ลงมาหน่อยลงเม็ดปิ๊บๆ ฟากนู้นก็มันนะทุกคนนะก็มีตรงนี้มีเป็นทางนี่จะเป็นคลองเป็นอะไรไม่รู้นะแต่รก ตรงนี้นะจะรก ฟากนู้นก็เป็นมัน แต่ช่วงนี้ก็น่าจะมาขุดอยู่บริเวณบ้านพกขวัญเนี่ยนะ คงจะเข้ามาแถวนี้หลายวันหน่อยนึง เดี๋ยวของลุงน้อยก็ว่า เดี๋ยวว่างๆก็เดี๋ยวจะต่อคิว เขาไว้เลยลุงน้อยก็จะขุด แต่ยังไม่รู้นะว่าจะขุดมาอะไรดี หอบพอๆนะคันนี้เพราะมากเลย แต่เขาว่าหอบนั่นก็สะเทือนถังนะถังก็ จะแตกบ่อย แตกทีก็ต้องปะทีปะถังน้ำมันนะ เพราะรุ่นนี้จะ เปลืองถังหน่อย วันนี้ถ้ามีท่อนานๆก็มีอยู่2คันนะทุกคนนะมี160แล้วก็ มี150ของเสี่ยแม็กนี่ ท่อละลั่นนะ160ก็ใช้รถดันมาเลยนะนู่นนะใช้รถไถดันท้ายมา เนี่ยหอบนะคันนี้หอบมากเลยหอบดุๆเลย บางคันก็ไม่ค่อยหอบนะ น่าจะเกี่ยวกับขาก้าวนานะ อันนี้น่าจะเป็นชุดไล่ข้างนี่น่าจะเป็นของ ทอธนกิจนะ ชุดไล่ข้าง ชุดไล่ข้างก็น่าจะมีแคมด้วยมีอะไรด้วยนะคงจะมีหลายๆอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งนะ เนี่ยน่าจะเป็นของทอธนกิจ150นะ ส่วนมากเขาจะแปลงดึงหลังนะทุกคนนะ ตัวยก สายพานตัวยกลูกเตะนะส่วนมากจะแปลง เขาจะดึงแปลงหลังก็อย่างที่ลุงน้อยถ่ายให้ดูนะก็จะทำต่อขาลงมาข้างล่าง เอามางอล่าง วันนี้ก็มาคันละสองคนนะ ทุกคันเลยบางวันถ้าเกิดนานๆ ก็มาคันละ3คน ถ้าคันละ3คนก็ จะไวจะเต็มไวหน่อย อันนี้ก็มา คันละ2คนคือโยนคนนึง แล้วก็เฉาะคนนึงบางทีก็ช่วยกันโยนบางคันก็ช่วยกันโยนก่อนนะ ช่วยกันโยนเสร็จพอโยนได้เยอะๆแล้วก็ช่วยกัน ขึ้นไปเฉาะอย่างคันนู้นนะคันนู้นก็ ขึ้นไปช่วยกันเฉาะ อย่างคันใหญ่ของเจ้ามอสนั่นก็เดี๋ยวก็โยนพอโยนได้เยอะก็ช่วย กันขึ้นบนนะเฉาะ